ผู้หญิงคนนี้เอามือจับที่หัวของเธอ และสัตว์ประหลาดในเกาหลี ก็เอามือแตะหัวของมันด้วย ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เมื่อเธอกลับไปดูวิดีโอ เธอก็เห็นว่าการเคลื่อนไหวของมันเหมือนกับของเธอ เมื่อเธอยิ่งมั่นใจในความสงสัยของตัวเอง เธอก็ลองขยับตัวอีกครั้ง และเปิดโทรทัศน์ดูก็พบว่ามันขยับแบบเดียวกันจริง ๆ เพื่อให้แน่ใจเธอจึงพาเพื่อนไปที่สวนสาธารณะ และพวกเขาก็ใช้โทรศัพท์ดูการถ่ายทอดสดของสัตว์ประหลาดในเกาหลี กลอเรียเริ่มเต้น และในไม่ช้า สัตว์ประหลาดก็เริ่มเต้นตาม ราวกับว่าทั้งสองถูกเชื่อมโยงกัน ทันใดนั้นมนุษย์ยิงขีปนาวุธใส่สัตว์ประหลาด และกลอเรียก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก มันเจ็บจนเธอแสดงท่ากังฟูเพื่อไล่พวกเขาออกไป แต่โดยบังเอิญเฮลิคอปเตอร์พุ่งชนหัวของสัตว์ประหลาดทำให้เธอล้มลงในสวนสาธารณะและสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าตึกหลายที่ในเกาหลีได้ถล่มลงมา และมีคนเสียชีวิตมากมาย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหาย เธอจึงไปที่สวนสาธารณะและชี้นิ้วทำสัญญาณ ให้ทุกคนอพยพออกจากพื้นที่ หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครเหลืออยู่ เธอก็คุกเข่าลงและเขียนคำว่าฉันขอโทษ บนพื้นด้วยมือของเธอ แต่ในวันถัดมาก็มีหุ่นยนต์อีกตัว ปรากฏขึ้น